การปิดการขายที่ดินนะครับ
0 2
เนื้อที่1ไร่55 ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านโคกน้อยนะครับ
9 ที่ช่องบริการ 2
ตำบลสายออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดินเนื้อที่5ไร่55ตารางวานะครับสำหรับลูกค้าผู้ซื้อนะครับเป็นเจ้าเดิมนะครับผมมีความสนใจในที่ดินแปลงข้างเคียงนะครับแล้วก็นัดดูที่ดินแล้วก็นัดโอนกรรมสิทธิ์กันเลยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ให้
ค่ะ
NW Real Estate 78 แล้วก็น้องแหม่มดูแลนะครับตั้งแต่การทำการตลาดจนถึงวันโอนวันนี้นะครับสำหรับที่ดินแปลงข้างเคียงนะครับเรายังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับว่าหรือว่า add ไลน์ ID มาพูดคุยกันได้นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 063-841-2188 นะครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งเมื่อช่วงเช้าเราอยู่ที่สำนักงานที่ดินปักธงชัยนะครับแต่ช่วงบ่ายเนี่ยเรามาที่ดินสำนักงานที่ดินโนนไทยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวรอทางลูกค้าผู้ซื้อลูกค้าขายนะครับ ในการ เจ้าหน้าที่เรียกคิวก็เป็นเสร็จภารกิจในการโอนกรรมสิทธิ์วันนี้แล้วนะครับผมตอนนี้น้องแหม่มกำลังให้ข้อมูลทางลูกค้าอยู่ทางด้านนู้นนะครับผม ก็เดี๋ยว รอทางเจ้าหน้าที่เรียกนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเรา นำเสนอนะครับควบคู่กับแปลงใหญ่นะครับแล้วก็ที่ปิดไปเมื่อวานนะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ สนใจนะครับในแปลงที่ดินดังกล่าวแล้วก็นัดโอนกรรมสิทธิ์ในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ ที่ บ้านโคกน้อยนะครับใกล้กับถนนสุรนารายณ์นะครับใกล้บ้านวิเศษโลโซด้วยนะครับติดถนนลาดยางนะครับทำเลดีมากๆเลยเรายังมีที่ดินนะครับในทำเลแบบนี้นะครับให้ทางท่านผู้ชมเลือกชมนะครับก็หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ